ส้มตำผักกาดดองและน้ำพริกเป็นส่วนหนึ่งของอาหารไทยและพื้นเมืองกว่า ยี่สิบ เมนูนะคะ ที่ได้รับความนิยมจากลูกค้าร้านอาหารในจังหวัดเชียงใหม่ แต่ว่าที่ผ่านมาอาหารต่างๆถูกปรุงโดยคำนึงถึงรสชาติความอร่อยเป็นหลักค่ะ โดยไม่มีการควบคุมปริมาณเกลือและเครื่องปรุงรสอื่นๆ ส่งผลทำให้ผู้บริโภคได้รับโซเดียมค่อนข้างมาก แล้วก็เป็นสาเหตุหลักของโรคต่างๆโดยที่ผ่านมาผู้ป่วยโรคไต ความดันเบาหวานมะเร็งโรคหัวใจ มีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ก็ทำให้ประเทศไทยต้องเสียงบประมาณในการดูแลรักษาปีละกว่า หนึ่ง ล้านบาท
นะฮะนอกจากรัฐจะต้องจ่ายตรงนี้ให้แล้วนะฮะ ผู้มาส่งญาติเยิดอะไรทั้งหลายนะก็เสียมันเป็นต้นทุนทางอ้อมด้วยนะฮะแล้วก็เป็นต้นทุนประเทศทำให้การประกอบธุรกิจของประเทศเนี่ยมีต้นทุนที่สูงนะฮะและอีกหน่อยถ้ามีคนไข้อย่างนี้มากขึ้น ต้นทุนประเทศจะไม่สามารถทำให้สินค้าราคาเหมาะสมที่จะแข่งขันกับต่างประเทศได้ด้วย
ย้ำนะคะว่างบประมาณที่ต้องดูแลรักษาปีละกว่า หนึ่ง ล้านล้านบาทก็ถือว่าสูงนะคะสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่จึงจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเป็นผู้ผลิตอาหารโซเดียมต่ำตามหลักโภชนาศาสตร์ภูมิปัญญาไทยเพื่อให้ความรู้และความเข้าใจกับผู้ประกอบการร้านอาหารถึงผลกระทบต่อผู้บริโภคหากได้รับโซเดียมเข้าสู่ร่างกายในปริมาณที่มากจนเกินไปค่ะ
แต่ก่อนนี้ข้าเจ้าบอกตามซื่อข้าเจ้ามีความรู้เรื่องนี้ก็ทำเอาลำว่า เนาะ คิดว่าเขามีหน้าที่จะต้องปรุงอาหารให้ลำให้ลูกค้ากิน แต่ประเดี๋ยวนี้เขามีความรู้เพิ่มก็คือว่า เออเขาจะต้องคำนึงถึงสุขภาพของลูกค้าตัวนะ แล้วพอมีโครงการนี้ขึ้นมาสสจเปิ้นใส่ใจเนาะเปิ้นได้ ดึงเขาเข้ามาร่วมโครงการเขาก็เลยดีใจดีใจที่จะได้ทำอย่างให้มันดีต่อสุขภาพลูกค้าเจ้า
องค์การอนามัยโลกกำหนดมาตรฐานการบริโภคโซเดียมไม่ควรเกิน สองพัน มิลลิกรัมต่อวันหรือว่าเทียบเท่าเกลือ หนึ่ง ช้อนชาหรือ ห้า กรัม เมื่อเฉลี่ยแล้วไม่ควรได้รับโซเดียมเกิน หกร้อย มิลลิกรัมต่อมื้ออาหารค่ะ แต่จากผลสำรวจในปัจจุบัน พบคนไทยมีแนวโน้มการบริโภคโซเดียมในชีวิตประจำวันมากจนเกินไป สาเหตุมาจากความชอบกินอาหารรสเค็ม และไม่ทราบส่วนประกอบของปริมาณโซเดียมในอาหารที่ได้รับประทานเข้าไปค่ะ